ตอบให้หายคาใจ กลับบ้านเมื่อไหร่ พี่โทนี่ วู้ดซัม ออกมาตอบชัด อยากกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ขอดูเวลาที่เหมาะเจาะก่อน เป็นอีกหนึ่งคำถามคาใจที่แฟนคลับที่ติดตามให้กำลังใจและคิดถึง อยากรู้คำตอบว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน สำหรับพี่โทนี่ วู้ดซัม หรือนายทักษิณชินวัตรที่ออกมาพูดเปรยๆไว้หลายครั้งแล้วว่าจะกลับประเทศไทยอย่างแน่นอน ล่าสุดวันที่ หก สิงหา พี่โทนี่ วู้ดซัม หรือนายทักษิณชินวัตร และนางสาวลัคนา ปันวิชัย หรือแขกคำผกา ร่วมกันจัดรายการ CARETAlk X Care Clubhouse อี พี พิเศษ คำเมือง ช่วงหนึ่งระหว่างการสัมภาษณ์ได้มีการตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้าน เพราะมีแฟนคลับและประชาชนคิดถึง และอยากให้ท่านกลับมาช่วยบริหารบ้านเมืองให้พ้นวิกฤตเสียที ซึ่งนายโทนี่เปิดเผยว่าอยากกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ต้องดูเวลาให้เหมาะเจาะก่อน แล้วจะกลับเมื่อไหร่จะบอกเวลาที่แน่ชัดอย่างแน่นอน คนไปตกใจที่ลูกตนขึ้นแคปชั่น Coming soon อันนั้นคือลูกๆจะทำเซอร์ไพรส์ตน โดยการทำเว็บไซต์ให้ตน โดยก่อนหน้านี้ในรายการ CARETAlk X Care Clubhouse ก็มีหลายคนนั้นได้ตั้งคำถามเกี่ยวกับการกลับบ้านว่านายโทนี่จะกลับเมื่อไหร่ ซึ่งทางด้านนายโทนี่ก็บอกกลับแน่นอน ทำเอาบรรดาคนที่ติดตามนายโทนี่ดีใจเป็นอย่างมาก ซึ่งนายโทนี่นับว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเมื่อมีการออกมาพูดในแต่ละครั้งนั้นส่งผลต่อการเมืองในบ้านเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งนายโทนี่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นและเสนอแนะแนวทางในการแก้ไขปัญหาอยู่หลายครั้ง
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ